ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องกุสุมาบอนสีอีกแล้วนะครับ ครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ครับ วันนี้ช่องกุสุมาบอนสีก็เนี่ยนำบอนสี มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ ราคาเบาๆครับ ครับ เบอร์ที่ติดต่อครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ครับ เบอร์นี้ท่านผู้ชมสามารถแอดไลน์ได้เลยครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ด้านล่างจอครับ ครับ สำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ครับ ฝากกดติดตามให้ช่องกุสุมาบอนสีด้วยนะครับ ครับ สำหรับลูกค้าเก่าก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ เนี่ยครับ วันนี้นำไม้สวยๆนะครับ บางบางตัวก็ยังไม่มีแบ่งครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ทำจำนวนครับ อันนี้เป็นมินเนี่ยนครับ มินเนี่ยนตอนนี้มีอยู่แปดหน่อนะครับ ท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวทำจำนวนรอบต่อไปมีแบ่งแน่นอนครับ ครับ เนี่ยครับกู๊ดไนท์ กู๊ดไนท์ก็มีกระถางสี่นิ้วครับ ครับ เนี่ยต้นแม่ครับ ต้นแม่เป็นจอมครับ ฟื้นดีแล้วครับ ครับกู๊ดไนท์ ครับ เทพคอนซูนี่ก็ยังไม่มีแบ่งนะครับ เทพคอนซู ครับ แสงจันทร์ครับ แสงจันทร์ยังไม่งอกครับ ไม่รู้เป็นอะไรงอกยากครับ ครับ แสงจันทร์ ครับ คุณพระนี่ก็กำลังงอกครับ ท่านผู้ชมครับ ครับ คุณพระผ่าไปเนี่ยครับ ผ่าไปจากสองแม่นี้ครับ เนี่ยครับ คุณพระ นี่เป็นจอมครับ สองต้นนี้ครับ ครับพิชชมพูอันนี้พิชชมพูมีแบ่งครับ กระถางสี่นิ้ว ครับ หรือ ท่านผู้ชมชอบโตเป็นกระถางหกนิ้วก็แบ่งได้ครับ ครับผมพิชชมพู กระถางหกนิ้วนี่แบ่งให้ครับ สองร้อยห้าสิบครับ กระถางหกนิ้วล้นๆแล้วนะครับ เอาไปอัพเป็นแปดนิ้ว สิบนิ้วได้แล้วครับ เนี่ยครับ ถ้าเป็นกระถางสี่นิ้วให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับพิชชมพู ครับ อันนี้หยกจันทบูรณ์ครับเพิ่งเพิ่ง เพิ่งแยกหน่อให้ลูกค้าไปครับ ครับอันนี้เป็นจอมครับ ครับทองสยามเนี่ยมีแบ่งครับ ทองสยามแยกหน่อกระถางสี่นิ้วเนี่ยยกมาดิ นี่เลยครับ ทองสยาม แยกหน่อสี่นิ้วนะครับ ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ เนี่ยครับด่างเปิดๆเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ทองสยาม ครับ ทองตะนาวสีนี่ก็ยังไม่งอกครับ ครับ ต่อมาก็หนึ่งเดียวในจักรวาลอันนี้มีกระถางสี่นิ้วแบ่งนะครับ เนี่ยครับ สวยๆเลยครับกระถางสี่นิ้วแบ่งที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ หนึ่งเดียวในจักรวาลครับ ครับต่อมาครับ อันนี้เป็น เทวาอภิรักษ์ครับ เนี่ยครับ กระถางหกนิ้วนะครับ ป้ายสวยๆเลยกระถางหกนิ้ว ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ครับ เทวาอภิรักษ์ ครับ ต่อมาครับ เป็นทองขวัญเมืองครับผม ครับกระถางหกนิ้วครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับถ้ากระถางสี่นิ้วให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ทองขวัญเมืองครับ ครับ The Time Machine ครับผม อ่าเป็นไม้แยกหน่อครับ Time Machine ครับกระถางหกนิ้วนะครับ ครับ ขอที่ราคาสองร้อยบาทครับ The Time Machine ครับล้นกระถางหกนิ้วแล้วนะครับ เนี่ยครับ Time Machine ครับสวยมากครับ กระถางหกนิ้วครับ ให้ไปที่ราคาสองร้อยบาท ครับต่อมาครับท่านผู้ชมครับ ชายชนครับพระเอกตลอดกาลครับ เนี่ยครับ แม่พันธุ์ แดงๆอย่างนี้เลยครับมีกระถาง สี่นิ้วแบบแยกหน่อนะครับ เนี่ยครับ แยกหน่อครับ กระถางสี่นิ้วเอาไปอัพเป็นหกนิ้วได้แล้วนะครับ ครับให้ไปที่ราคากระถางละห้าสิบบาทครับ ชายชนป้ายแดงๆเลยครับ สวยๆเลยครับ ป้ายทุกใบนะครับอันนี้เป็นไม้แยกหน่อครับไม่ใช่ไม้ผ่าครับ ครับให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ แยกหน่อครับนะครับท่านผู้ชม ครับ หนึ่งเดียวในจักรวาลที่ต้นต้นแม่นะครับเนี่ยครับโตมาสวยแบบนี้ครับ ให้ท่านผู้ชมชมตัดสินใจว่าเนี่ยครับ เวลาเขาโตมากัดสีสวยแล้วเป็นแบบนี้ครับ หนึ่งเดียวในจักรวาลครับเนี่ยครับ ต่อมาเป็น Sunset Sky ครับ อันนี้กระถางหกนิ้วแม่พันธุ์ของที่สวนเนี่ยครับ เนี่ยครับให้ชมครับสวยๆเลยครับ มีกระถางสี่นิ้วแบ่งครับ ครับ Sunset Sky กระถางสี่นิ้วให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ครับเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเอาขึ้นให้ชมครับ ครับ เกสรภูมิลินก็เช่นเดียวกันครับเนี่ยครับแม่พันธุ์ครับ กระดูกสวยๆเลยครับกระดูกแดงๆเลยครับ ก็กระถางสี่นิ้วให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับ ครับเกสรภูมิลิน ครับ กาคาพริกครับผม เนี่ยครับ เป็นไม้แยกหน่อนะครับโตมาสวยแบบนี้ครับ ป้ายสวยทุกใบครับ มีแบ่งกระถางละห้าสิบบาทนะครับ ครับกาค่าพริก กระถางสี่นิ้วครับห้าสิบบาท ครับ ต่อมาครับ อดีตไม้แลครับ มณีล้อมเพชรครับมีมีแบ่งนะครับกระถางสี่นิ้ว เมื่อวานเพิ่งเปิดดูตู้เพิ่งเห็นครับมีสองใบแล้วครับ สวยด่างสวยครับให้ไปที่ราคากระถางละห้าสิบบาทนะครับ มณีล้อมเพชรเดี๋ยวเจอเดี๋ยวขึ้นให้ชมครับ ครับ ครับเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ Sunset Sky กระถางสี่นิ้วนะครับ ที่ให้ชมต้นแม่ไปเมื่อกี้นะครับครับ Sunset Sky ครับหนึ่งร้อยบาท ครับพรเวสสุวรรณครับ ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ ครับเทวาอภิรักษ์ครับ ครับกระถางสี่นิ้วครับให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เทวาอภิรักษ์ เทพพสุธาครับล้นกระถางสี่นิ้วแล้วครับ ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับเทพพสุธา สิริมงคลดีนะครับ ล้นแล้วครับ ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับสิริมงคลดี ครับโตมาสวยมากครับ ครับ เนี่ยครับกาค่าพริกครับให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับกาค่าพริกครับ ครับมหายมยักษ์หน้าแดงครับ ครับให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับมหายมยักษ์ ครับธาตุบางแก้วครับ กัดลายสวยๆแล้วครับ เม็ดสวยๆแล้วครับให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับธาตุบางแก้วครับ ต่อมาเป็นขุมทองครับโตมากัดสีสวยครับขุมทองให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ ครับมนบางแสนครับให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทมนบางแสนครับ สวยๆเลยครับ ครับกู๊ดไนท์ครับ อันนี้กู๊ดไนท์แบบไม่ป้ายนะครับ ถ้าใครอยากเลี้ยงก็ลอง เลี้ยงได้ครับให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับกู๊ดไนท์ครับ เดี๋ยวมีต้นป้ายสวยๆครับเดี๋ยวขึ้นให้ชมครับ ต่อมาเป็นลูกไม้ของทางสวนเองครับผ่ามีดแรกครับเนี่ยครับ โตมาเขาจะกัดสีสวยๆแดงๆเลยครับ ครับให้ไปที่ราคา ห้าสิบบาทนะครับลูกไม้ครับ เมคาพยัคฆ์ครับท่านผู้ชมครับ ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับเนี่ยโตมากัดสีสวยกว่านี้ครับ ล้นกระถางสี่นิ้วแล้วครับเนี่ยครับ เมคาพยัคฆ์ครับ ห้าสิบบาทครับเนี่ยครับท่านผู้ชมครับมณีล้อมเพชรที่ ให้ชมต้นแม่ไปเมื่อกี้เนี่ยครับ เนี่ยครับกระถางสี่นิ้วให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับมณีล้อมเพชร ครับเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ต้นแม่มณีล้อมเพชรครับ ด่างสวยทุกใบครับที่ให้ชมต้นลูกไปเมื่อกี้ครับ ต่อมาก็เดชชัยศรีครับ เป็นไม้ถ้ามีเป็นไม้แยกหน่อกระถางสี่นิ้วครับมีแบ่งราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ เดชชัยศรีครับ นี่ต้นแม่ครับ ครับ เนี่ยครับเทวาอภิรักษ์ครับที่ต้นแม่ ที่เก็บไว้ทำแม่พันธุ์นะครับกระถางหกนิ้วครับ ครับ หรือจะเป็น สายพระเนตรครับ สวยๆเลยครับ มีแบ่งกระถางละห้าสิบบาทนะครับกระถางสี่นิ้ว ครับ ถ้าเป็นกระถางหกนิ้วก็ อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ครับ เนี่ยครับ กระถางหกนิ้วเริ่มกัดสีแบบนี้แล้วครับ ครับต่อมา อันนี้เป็น สิบหมื่นป้ายนะครับ ครับ สิบหมื่นป้ายกระถางหกนิ้วครับ ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับสิบหมื่นป้ายครับ ต่อมาก็เป็น รามสูรครับรามสูรแยกหน่อครับ ครับ รามสูรแยกหน่อครับกระถางหกนิ้วให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาท ครับผม ต่อมาครับ ทองสินแยกหน่อครับ ครับ สวยทุกใบครับทองสินครับ ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับทองสิน ครับผม ต่อมาครับ เป็น ทับทิมนครกระถางหกนิ้วนะครับ ถ้ากระถางสี่นิ้วให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับถ้ากระถางหกนิ้วให้ไปที่ราคาสองร้อยบาทครับ ทับทิมนคร ครับ เนี่ยครับป้ายสวยๆอย่างนี้เลยครับ ครับต่อมาเป็นพระนางสุจิตตาครับท่านผู้ชมครับ ให้ไปที่ราคากระถางละห้าสิบบาทครับกระถางสี่นิ้วครับ ไก่เศรษฐีก็ให้ไปที่ห้าสิบบาทครับ ครับ สุพรรณหงส์ครับให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ ครับ อุสามณีครับ อุสามณีกระถางสี่นิ้วก็ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทนะครับ ครับ ครับทรัพย์ราชาครับให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ เนี่ยครับอุสามณีครับโตมาสวยแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับโตมากัดสีสวยแบบนี้เลยครับอุสามณีครับ มีกระถางสี่นิ้วแบ่งครับราคาห้าสิบบาทครับ ครับ ต่อมาเป็นสิบหมื่นป้ายครับ กระถางสี่นิ้วให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับอันนี้ก็เป็นไม้แยกหน่อนะครับ ครับ สิบหมื่นป้ายครับเนี่ยครับคุณพระ ของทางสวนต้นแรกครับแต่เป็นไม้แยกหน่อครับยังไม่โตครับรออีก สักสองใบครับเดี๋ยวมา แบ่งให้ท่านผู้ชมครับ คุณพระครับ ทองสยามสวยๆเลยครับ ครับห้าสิบบาทครับทองสยาม เนี่ยครับพริกชมพูกระถางสี่นิ้วล้นครับล้นมากๆแล้วครับ ครับให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับพริกชมพู เจ้าปอแก้วใบกลมๆเลยครับให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ เจ้าปอแก้วต่อมาเป็นหนุมานตัวเก้าครับกระถางสี่นิ้วครับให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ โตมากัดสีสวยนะครับเนี่ยครับ ที่พ่อค้าเอาไว้ นอกตู้เลยครับ ครับ หนุมานตัวเก้าครับ เลกาซี่แยกหน่อครับให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับเลกาซี่ต่อมาเป็นเมืองแก่งหางแมวครับ ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับ แก่งหางแมว ครับ กู๊ดไนท์ครับที่บอกครับกระถางละสามร้อยบาทครับกู๊ดไนท์ครับ ครับต่อมาครับเป็นนางสุชาดาครับไม้แยกหน่อครับ ครับให้ไปที่กระถางละห้าสิบบาทนะครับนางสุชาดา ครับ อันนี้เป็น อันนี้ไม่แน่ใจป้ายมันลบครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง ป้ายลบครับ เลด จะมีลูกไม้หน้าคล้ายๆเนี่ยครับ กับมณีสายชนไม่แน่ใจครับ ครับเดี๋ยวยังไงก็ถ้าท่านผู้ชม สนใจชอบก็ทักมาขอดูรูปได้ครับ
อันนี้มณีมั้ง
มณีสายชนครับแล้วก็มันมีลูกไม้หน้าคล้ายๆกันแบบนี้เลยครับ แต่ก็ให้ไปที่ราคากระถางละห้าสิบบาทครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็มีมาให้ท่านผู้ชมชมอ่าเดี๋ยวปิดท้ายด้วยเนี่ยครับ พันดาวครับท่านผู้ชมครับสวยๆเลยครับล้นกระถางสี่นิ้วแล้วครับ ครับพันดาวให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็มีไม้มาแบ่งให้ท่านผู้ชมประมาณนี้ครับ ครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีครับ ครับสวัสดีครับ